สวัสดีครับ ผมกายเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถเก๋งที่ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆไม่เกิน หกหมื่น นะครับสำหรับตัวราคาก็อยู่ประมาณนี้กลางๆไว้ก่อนนะครับสำหรับนี้ก็เป็นการเลสซิ่งนะฮะช่องใหม่ชื่อว่าช่องตำรารถสำหรับช่องนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองสำหรับต้นคลิปขออนุญาตเปิดคลิปนานสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่สนใจจะซื้อรถกับการเลสซิ่งนะฮะช่วงนี้รออีกสักระยะหนึ่งนะฮะกำลังหาวิธีการที่จะค้าขายกับท่านผ่านระยะทางไกลนะครับแต่ไม่นานเกินรอนี้สามารถเลือกรถได้เลือกรุ่นได้นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านทางนี้ได้เลย รอสักระยะหนึ่งนะครับเอาสำหรับวันนี้จะพามาดูรถเก๋งที่ราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับเริ่มต้นจากรุ่นแรกก็เป็น Honda City ท้าย C หรือบางคนก็เรียกท้าย Z นะครับหรือว่าบางท่านก็เรียก City Z เลย ก็แล้วแต่จะเรียกได้เลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Honda City หน้าตาแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีขายอย่างแพร่หลายแทบจะมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับสำหรับ Honda City ท้าย C นี้นะฮะทางการเลสซิ่งแนะนำเป็นระดับแรก ๆ เลยนะครับ ราคาแนะนำน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับ อันนี้คือตัวขี้เหร่ที่สุดของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตัวสวยกว่านี้นะฮะตัวสวยปิ๊งๆเนี่ยคล้ายๆในรูปนี้นะครับ แนะนำว่าให้เตรียมงบไว้เกิน หกหมื่น บาทสักเล็กน้อย ก็อาจจะได้รุ่นที่สวยนะครับ แบบไม่ต้องซ่อมเยอะสำหรับ Honda City โฉมท้าย C นะฮะจุดเด่นก็อยู่ที่เรื่องของอะไหล่หาง่ายนะครับ เพราะเป็นแบรนด์ Honda แล้วก็น้ำหนักตัวรถไม่ค่อยจะสูงนะฮะถือว่าเป็นรถที่ขับสบายนะครับ ขับขี่คล่องตัว เป็นรุ่นที่การเลสซิ่งแนะนำเป็นระดับแรก ๆ เลยนะครับ ถ้าอยู่ในราคา ห้าหมื่น กว่าบาทได้ท้าย C น่าสนใจ ทีนี้มารุ่นต่อมานะครับก็คือ Toyota Corolla รุ่นนี้นะฮะบางคนก็เรียกว่าโฉม High Torque นะครับ บางคนก็เรียกหน้าหนูตุดเป็ดนะฮะแต่การเลสซิ่งขออนุญาตเรียกเป็นหน้าหนูตุดเป็ดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้โฉม High Torque เขาก็จะมีรุ่นแยกต่างหากนะฮะแต่ว่าเรียกรวมๆเลยแล้วกันนะครับว่าหน้าหนูตุดเป็ดสำหรับตัว Toyota รุ่นนี้นะครับโคล่ารุ่นประมาณนี้ต้องบอกว่าอะไหล่เยอะมากเลยนะครับ เยอะแบบสุดๆเลย เพราะว่าตัวนี้จุดเด่นของเขานะครับเขามีรถรับจ้างด้วยก็คือกลุ่มรถแท็กซี่ แต่เพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องดูให้ดีๆนะครับอย่าไปซื้อรถแท็กซี่มาเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดเราจะซื้อรถบ้านก็ควรจะซื้อรถบ้านนะครับ และรถราคานี้ไม่ควรจะเป็นแท็กซี่แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันจะซ่อมเยอะเกินไปนะครับสำหรับจุดเด่นแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota เนี่ยอะไหล่เยอะซ่อมง่ายสำหรับรถแบบนี้นะครับบางอาการขี่เข้าร้านมอเตอร์ไซค์อาจจะซ่อมได้ด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นรถที่การเลสซิ่งให้ความสนใจที่สุดนะครับ แต่ต้องดูสภาพให้ดีๆก่อนนะครับ ทีนี้มารุ่นต่อมาก็คือ Mitsubishi Lancer โฉมท้ายเบนซ์ สำหรับ Mitsubishi Lancer โฉมท้ายเบนซ์นี้นะครับราคาค่อนข้างจะแกว่งสักนิดนึงนะฮะหลายๆท่านอาจจะบ่นๆนะโหกันแนะนำพี่แบบไม่เกินแสนก็มีท้ายเบนซ์ แปดหมื่น ก็ท้ายเบนซ์นะฮะพอมา หกหมื่น ก็ยังท้ายเบนซ์อีกต้องแจ้งแบบนี้นะครับว่าท้ายเบนซ์เองนะฮะมีตั้งแต่ประมาณปี เก้าห้า เก้าหก นะฮะก็จะเป็นตัวประมาณหนึ่งพอไปถึง เก้าแปด เก้าเก้า อะไรเงี้ยเขาจะเป็นอีกตัวประมาณหนึ่งนะครับซึ่งราคาก็จะ แตกต่างกันพอสมควรนะครับสำหรับตัวท้ายเบนซ์นี้หน้าตานี่ออกอินเตอร์มากนะครับ จะมีตัวที่เป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยเรียกว่าตัว Evolution นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ คือเวลาเราแต่งนะฮะใส่ล้อแม็กใส่อะไรมาเนี่ยมันจะดูสวยดูดีนะครับแต่ว่าราคากับ Evolution นี่คนละเรื่องเลยนะครับ Lancer ก็ราคาอย่างอย่างที่แจ้งนี่แหละครับแต่ Evolution นี่ก็จะเป็นรถฝรั่งโอ้โหราคาทะลุแสนไปเลยนะครับ ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมานะครับรุ่นต่อมาที่แนะนำอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทก็คือ Toyota Soluna โฉมแรก สำหรับหลายๆท่านนะครับก็จะเรียกว่า Soluna โฉมมุมส้ม ทำไมถึงเรียกมุมส้มนะครับแน่นอนว่ามองเห็นตรงมุมไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มนะฮะ แล้วก็ทางด้านของ Soluna ตัวแรกนะครับทางด้านท้ายก็จะไม่มีตัวตรงกลางนี่เนาะ ซึ่งแตกต่างจากตัวตัวต่อมาของเขาจะเป็นตัวหยดน้ำนะครับ ซึ่งราคาตัวของตัวหยดน้ำก็จะเลย หกหมื่น ไปเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่มีงบจำกัดนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยตัวมุมส้มเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ สำหรับจุดเด่น Toyota ผมก็ต้องแนะนำจริงๆนะครับว่า Toyota Honda เนี่ยณปัจจุบันอะไหล่รถมือสองถือว่าหาง่ายอยู่นะครับแล้วก็ซ่อมง่ายมาก และเจ้า Soluna คันนี้นะฮะ ถือว่าไม่มีความซับซ้อนในตัวรถนะฮะซ่อมง่ายซ่อมง่ายจริงๆนะฮะและขี่สบายเลยรถพวกนี้นะฮะสบายกระเป๋าเวลาซ่อม ทีนี้เรามาดูรุ่นต่อมานะครับรุ่นต่อมาอยู่ที่ ประมาณ ห้าหมื่น บาทไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ ก็คือ Honda Civic Honda Civic โฉมที่เป็นตัวโฉมตาโตนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเห็นตัวราคาของ Civic ตาโตที่ค่อนข้างจะแกว่งสักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเอาตัวปกติของเขาเลยนะฮะก็คือประมาณปี เก้าหก เก้าเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นโฉมประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทหรือ หกหมื่น นิดๆนะฮะก็สามารถหาได้ทั่วไปนะฮะแต่ว่ารถประมาณอย่างนี้ผมว่า ถือว่ารูปร่างหน้าตาดีนะฮะรูปลักษณ์สวย ถ้าเกิดใครอยากจะเอาแบบมาปั้นนะฮะใส่ล้อแม็กให้ดูดีสักหน่อยอะไรประมาณเนี้ย Honda Civic ตาโตถือว่าเป็นตัวที่ ดีมากๆนะครับน่าสนใจมากๆหรือถ้าเกิดใครมีตังค์สักนิดนึงนะครับมีตังค์เพิ่มขึ้นไปสักหน่อยก็ขยับรุ่นขึ้นไปเล่นได้นะครับตัวปีประมาณ เก้าสิบเก้า ปี สองพันนะสวยมากนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนั้นก็อาจจะราคาสูงสักสักกว่านี้มากๆอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดที่การเลสซิ่งแนะนำเลยถ้าใครชอบตกแต่งนะครับ ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมานะครับก็เป็นแบรนด์ Honda เหมือนเดิมเป็น Honda Civic โฉมเตารีดนะครับแต่ตัวที่แนะนำก็จะเป็นตัว สาม ประตู สำหรับ Honda Civic ตัวหน้าตาแบบนี้นะฮะเขาจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัวเตารีด ซีดานคือ สี่ ประตูนะครับกับตัวที่เป็นเตารีด สาม ประตู ตัว สาม ประตูเนี่ยหมายความว่าประตูข้างหลังนะครับก็สามารถเปิดได้แล้วก็จะเข้ามาในตัวรถได้เลยนะครับ ความใหญ่ความโตความกว้างนะฮะค่อนถือว่าแตกต่างกันนะสำหรับตัวซีดานก็จะใหญ่ประมาณนึงนะครับตัว สี่ ประตู แต่ถ้าเป็นตัว Civic สาม ดอนะภายในจะจะใหญ่กว่านะครับอันนี้ตัวประตงประตูอะไรใหญ่กว่าก็จะแตกต่างกันอยู่มากนะครับตัวราคาก็เลย ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างที่เห็นนี้นะครับถ้าเป็นเตารีดก็ สี่หมื่น กว่าบาทหาได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวสาม สามประตูเนี่ยถ้าเดิมๆนะผมว่า ห้าหมื่น น่าจะหาได้ทั่วไปแล้วแต่ถ้ามี หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับถือว่าได้ตัวสวยเลยอาจจะติดล้อแม็กซ์สวยๆมาให้เลยนะครับสำหรับ Civic สาม ประตู ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับก็เป็น Nissan Sunny โฉมที่เป็น Super Saloon นะครับ สำหรับตัวหน้าตาอย่างนี้ก็จะมี Sunny ตัว Saloon นะครับกับ Super Saloon ก็จะ คล้ายๆกันนะครับถ้าเรามองด้านข้างมองเฉพาะตรงประตูนะครับมองเฉพาะภายในเนี่ยแทบจะเรียกว่าคล้ายๆกัน แต่ทีนี้เขาจะมีความแตกต่างกันเรื่องของหน้านะครับเรื่องของท้ายคือพูดง่ายๆว่าตัวนี้มันเป็นตัว ที่เรียกว่า minor change นะครับ minor change ของตัว saloon ธรรมดา ก็ถือว่าชื่อชื่อว่ารุ่น Super Saloon นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รถบ้านๆนะครับสภาพบ้านๆสภาพสวยๆถือว่าโอ้โหโชคดีเลยนะครับราคา ห้าหมื่น กว่าบาทเพราะรุ่นนี้ภายในกว้างนะเครื่องขับดีนะครับแต่ถ้าไปเจอคันโทรมๆนะฮะคันโทรมๆให้นึกไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นแท็กซี่มาก่อน เพราะว่ารถรุ่นนี้เคยมีแท็กซี่นะครับเขาเคยเป็นแท็กซี่อยู่ก็ต้องดูเจาะลึกลงไปนะครับอันนี้ต้องแนะนำตลอดนะครับว่าแท็กซี่ห้ามซื้อเด็ดขาด เพราะมันซ่อมยากนะครับ ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมาก็คือ Honda Accord ตัวไฟก้อนเดียวนะครับ สำหรับ Honda Accord หน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับเขาจะมีอยู่สองตัวใหญ่ๆเลยก็คือไฟท้ายหนึ่งก้อนกับไฟท้ายสองก้อนนะครับ ความแตกต่างกันนะฮะก็ถือว่าเป็นตัว Minor Change ซึ่งกันและกันว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับตัวไฟท้ายหนึ่งก้อนและไฟท้ายสองก้อนนะครับทางการเลสซิ่งมองว่าถ้าอยู่ในงบไม่เกิน หกหมื่น อาจจะหาได้เลยทั้งคู่นะครับราคาอาจจะพอๆกันแต่ถ้าเอาตัวแบบ สวยๆนะครับสวยๆหน่อยก็เอาไฟท้ายก้อนเดียวดีกว่านะครับเพราะราคาอยู่ที่ประมาณเนี้ยมันจะได้แบบสภาพพร้อมๆหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ แต่จุดที่ต้อง ดูแลอย่างดีนะครับทางการเลสซิ่งต้องย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่อยากเล่นรถคันใหญ่เครื่องใหญ่นะฮะจำเป็นจะต้องดูความร้อนเป็นอย่างแรกนะครับถ้าเครื่องร้อนเกินไปรถเครื่องใหญ่ห้ามเอานะครับรถเครื่องใหญ่แล้วเก่าด้วยเนี่ยเอามาซ่อมลำบากนะครับดูแลยาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขับธรรมดานะครับเครื่องยังดูดีอยู่ก็น่าเอามาเล่นนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นรายการที่จะแนะนำนะครับราคาของรถมือสองเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านก็อาจจะถามเนาะการเลสซิ่งแบบโอ้โหอยากซื้ออยากขายทางผมก็พยายามหาวิธีการอยู่นะครับรอสักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะซื้อรถซื้ออะไรซื้อลาปรึกษาได้หมดนะครับแต่ตอนนี้ดูดูไปพลางๆก่อนนะครับเออแล้วก็ฝากอีกสักนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่เป็นผู้หญิงนะครับถ้าสนใจรถราคาถูกขนาดนี้นะฮะควรจะไปหาช่างมาก่อนนะฮะไม่ควรเล่นเองเพราะว่าบางทีรถพวกนี้ได้ซ่อมเยอะนะครับถ้าได้ซ่อมเยอะซ่อมไม่จบแทนที่ได้ขับรถขับลาอาจจะไม่ได้ขับนะครับอาจจะซื้อมาจอดมาซ่อมอันนี้ถือว่าเป็นห่วงนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ